สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับเกม Line Ranger กันนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัว cony ginara กันนะครับ นี่ครับ speed 373,088 พลังชีวิต 2,859,543 ครับ เราจะมาทดสอบกันที่ด่าน 128 กันครับ สังเกตได้นะครับว่าเจ้าตัว cony ginara จะโจมตีแรงเยอะมากครับ และสามารถทำให้ทัพหลังกระจายและตายลงได้ครับ เรามาลองที่ด่าน 133 กันดีกว่าครับ ด่านนี้จะยากหน่อยก็เลยต้องใช้เพื่อนโหดๆ เอาครับ มาครับ ที่จริงอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อนเลยก็ได้ครับ แต่ก็ในเมื่อเลือกมาแล้วใช้ไปเถอะครับ โอเคครับ ด่านนี้ดูถ้าจะง่ายไปหน่อยเพราะฉะนั้น ไปลองด่าน138กันนะครับ โอเค